โยคนไปแล้ว
เดี๋ยวคุณครูอีกท่านหนึ่งนะฮะ เด็กนะครับหลาย ๆ ประเทศ นะฮะใช้ระบบการ
ย้ายมาที่รถคัน ของมาเลเซียแล้วนะคะ
เรียนรู้ภาษามีอะไรก็ถามได้นะครับ มีอะไรถามได้ จะทำให้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปขึ้นกระเช้าแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่พักค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ได้การ์ดคนละ2ใบนะครับ ไม่ใช่สิห้องละ2ใบ
ก็คือบรรยากาศ สวยมากสวยมาก นะคะ ห้องน้ำนะคะ นะคะแล้วก็สั่งอาหารแล้วค่ะ เดี๋ยวเราทานอาหารกันก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราไปซื้อไอติมมาค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น ห้องพักกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกัน ก็จบทริปวันแรกแล้วนะคะในมาเลเซีย เดี๋ยวเราขอตัวนอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย